ครับผมก็ สวัสดีครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ยังไง ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่มา ร่วมเป็นเกียรติในงานแถลงข่าวของเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับที่ทุกคนถามกันมามากเลยนะครับสำหรับงาน Beer Fest ยี่สิบสองถึงสิบเก้า ของเรา
ครับ
ในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ก็วันนี้เราก็อยากจะมาแถลงข่าวให้ทุกคนได้ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดสำหรับงานวันนี้แล้วกันนะครับ เกี่ยวกับกระแสโซเชียลวันนี้ถามกันมาเยอะ
ถามกันมาเยอะมาก
นะครับ ก็เลยผมกับจอมก็เลย ยังไงเราก็เปิดแถลงข่าวกันเลยในวันนี้นะครับสำหรับงานก็มีเหมือนเดิมครับ ก็ตามที่ทุกคนได้ทราบกันนะฮะ วันที่
วันที่สิบ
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 มกรานะครับ ก็คือวันเด็กนั่นเองนะฮะเราก็ คิดว่าวันนี้คงเป็นวันที่เหมาะสมสำหรับจัดการจัดงานครั้งนี้ละสำหรับ Beer Fest ยี่สิบสองทับสิบเก้า ครั้งที่สองของเรานะครับก็ถือเป็นเรื่องงานวันนี้ด้วยเป็นวันเด็กด้วยนะครับ
ใช่ครับ อ่า
แล้วก็เดี๋ยวส่วนงานรายละเอียดของงาน
รายละเอียดของงาน
นะฮะก็ด้วยคอนเซปต์ก่อนดีกว่า
คอนเซปต์ของเราก็คือเอ่อ
คอนเซปต์ของเรา
ทรี ดี rules นะครับ ก็คือ drink the fuck out แล้วก็ drunk as hell D ที่ D ที่สามคือ drop your shit ก็อย่างที่ว่านะครับ คือ แดกให้ยับ
ครับ
เมาให้เช็ด
เมาให้เช็ด
แล้วก็ทิ้งสิ่งของมีค่าไว้
ครับ เพื่อเราจะได้ไปขาย
เพื่อเราจะเอาไปบริจาค
อ่ะครับ
ให้เด็กๆที่ต่างจังหวัด
สำหรับงานนี้ก็มีคอนเซปต์นะฮะ
ที่ยากไร้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะ ในเรื่องเรื่องเราจัดงานในวันเด็ก เพราะฉะนั้นเราก็สิ่งของบริจาคเนี่ยท่านสามารถนำมาได้เลย
ครับ
นะ คือ คือเราอาจจะแบบมีแผนไว้แล้ว อาจจะเอาหนังสือเอาอะไรมาจากบ้านเลย เอามาเพื่อบริจาคให้เด็กๆที่ที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา
ครับ ครับ
นะครับ จากที่ต่างจังหวัดไกลๆเลย แล้วก็ ในวันงานนี้ก็งานเริ่มตั้งแต่ห้าโมงครึ่ง
ครับ
อ่า ค่าเข้างานรวมกับค่าอาหารนู่นนี่นั่นหมดแล้วเนี่ย สองร้อยบาทเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วก็ ค่าบัตร เอ้ยก็ค่าบัตรไปแล้วนะ ค่าบัตรสองร้อย
ค่าบัตรสองร้อยบาท
สองร้อยบาท แลกฟรีได้หนึ่งดริงก์
หนึ่งดริงก์สำหรับงานวันนี้
อ่า สำหรับงานวันนี้
ครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับงานวันนี้เราค่าใช้จ่ายต่างๆนะฮะ รับรองว่าทางคณะผู้จัดงานแล้วก็สปอนเซอร์ต่างๆนะครับ ก็ ทางสปอนเซอร์ก็มีมาเยอะเลย
มีมาเยอะเลย
นะครับ ตอนนี้ก็ติดต่อมาเยอะ แต่ว่าเราเราอาจจะรับได้ประมาณนึง
ประมาณหนึ่ง
เพราะว่างานเราก็เล็กสเกลเล็กไม่ได้ใหญ่มากแต่ทุกบาททุกสตางค์ของรายได้ถึงแม้ว่าถ้ามันเกินเกินกว่าต้นทุนเนี่ยแน่นอนครับ
อ่า
ทุกบาททุกสตางค์ของทุกๆคนที่มาในงาน ถือว่าได้ร่วมบริจาคให้กับน้องๆ
ใช่
ผู้ด้อยโอกาสนะครับ
ใช่
ในสังคมนี้ก็ยังไงเราก็ ทุกคนน่าจะเคลียร์นะครับสำหรับเราก็ออกมาแถลงข่าวทุกคนนะก็ยังไงขอเชิญทุกคนแล้วกันนะครับ
คนน่าจะเคลียร์
มากันให้เยอะๆนะฮะแล้ววันนั้นงานวันนั้นรับรองครับว่าสนุกแน่นอน
ครับ
นะครับ ของรางวัลมากมายพร้อมจะแจกให้กับทุกคน
ครับผม
นะครับ รวมทั้งวงดนตรีต่างๆ
อ่า วงดนตรีแล้วก็มีศิลปินมาร่วมงานด้วยในวันนี้นะครับ
ครับ ครับ ก็เป็นถือว่าเป็นศิลปินที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง
ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง
นะครับยอดวิวใน YouTube ค่อนข้างจะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ติดตามกันว่ามีใคร
มีใคร
จะมาบ้าง
ครับ
นะครับ รอเซอร์ไพรส์
ครับ
โอเค งั้นขอบคุณพี่สื่อมวลชนมาก
สำหรับ อ่าสำหรับพี่สื่อมวลชนด้านหลังนี่มีคำถามอะไรไหมครับ
มีไหมฮะ
โอเค โอเคครับผมอ่าโอเคก็สำหรับในเรื่องตรงนี้เนี่ยผมขอไม่ตอบแล้วกันก็เดี๋ยววันในวันงานเรามาชมกันเอง
ครับ ครับ
แล้วกันนะครับ
ก็ไงมากันเยอะๆแล้วกันนะฮะสำหรับงานวันนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องคนนั้นมีมีคำถามน้องด้านหลัง
ครับครับ ครับ อะไรนะฮะ
ทีม
สำหรับทีม
ทีมก็มาสบายๆเลยครับอ่า
สบายๆเลยครับสบายๆ อยากแต่งอะไรมาเลยฮะ
อ๋อประเด็นคือที่จอดรถครับที่จอดรถ เราไม่มีที่จอดรถให้
ครับ
นะครับก็คือสามารถจอดรถได้ที่โรงแรมอ่า Liberty Garden
Liberty ครับ
นะฮะแล้วก็เดินมาไม่ไกลมาก
ครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่อยากให้ขับมา
อย่าขับมา
ถ้ามากันได้ไม่เอารถมาก็ดีครับ
ใช่เพราะว่าที่จอดรถเหี้ยมาก
เราเมาไม่ขับอยู่แล้ว เคี้ยมากแล้วแล้วก็ส้นตีนมากอาจจะโดนทุบกระจกได้
เหี้ยมาก ใช่
นะครับ ทางที่ดีอย่าเอามาดีกว่า
อ่า
นะครับ
และที่สำคัญคือดื่มไม่ขับ
โอเค
ใช่ดื่ม
เนี่ยเราก็เป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะฮะ ก็ยังไงวันนี้เราเดี๋ยวต้องรีบต้องรีบไปเพราะว่ามีมีมีทางสปอนเซอร์ติดต่อมาให้เราได้คุยอีกเพิ่มอีกนะครับ
อ่า โอเค โอเคครับ
ยังไงก็เดี๋ยวยังไงขอขอขอพักไว้ตรงนี้ก่อนสำหรับงานนี้นะครับ
ครับผม
ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ก็เรียนเชิญนะฮะในงาน Beer Fest นะครับ ยี่สิบสองถึงสิบเก้า นะครับ วันที่สิบมกราคมนี้เจอกันครับ ขอบคุณมากครับ